ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่าง ให้ธรรมะแก่เราทั้งหลายมาดังนี้ว่า ลูกๆทั้งหลายเอ๋ย ลูกลองตรวจดูตนเองว่า ตอนนี้มีอัตตาตัวตน มีทิฐิ มีอัตตาที่ใหญ่ ใหญ่จนตนนั้น ไม่สามารถที่จะน้อมเอาสิ่งใหม่จากผู้อื่น ใหญ่จนไม่สามารถที่จะยอมรับความผิดความถูกจากผู้อื่น ใหญ่จนไม่สามารถ ที่จะรับเหตุผล จากผู้อื่น หรือเปล่า หรือว่าลูกกำลังเล็กนิดเดียว ไม่มีพลัง ไม่มี จิตใจที่เข้มแข็ง กล้าพอที่จะทำอะไรหรือเปล่า ลูกลองพิจารณาดูตนเอง แล้ว ถ้าหากว่าลูกนั้น รู้สึกว่า ตนเองนั้นเล็กนิดเดียว จิตใจเนี่ย มีอยู่น้อยหนึ่ง ไม่กล้า ที่จะไปทำอะไรเลยสักสิ่งสักอย่าง ไม่กล้า ที่จะเอาตนเองนั้น ไปดำเนินการสิ่งใด ทำสิ่งใด สร้างสิ่งใด ที่มันเป็น สิ่งที่ก่อเกิดมาจากตนเองเลย เพราะรู้สึกว่า ตนเองเนี่ย มีอยู่นิดเดียว ตัวเล็กไป หรืออาจจะรู้สึกว่าตนนั้นต้อยต่ำเป็นคนต้อยต่ำไม่เทียบกับใครเขา ไม่มีแรงหรอก ที่จะไปทำอะไรแข่งขันกับใครเขา หากว่าลูกกำลังรู้สึก ว่าเป็นคนต้อยต่ำ เป็นคนเล็ก ลูกเอ๋ย ให้ลูกจงมองดูเถิดลูก มองคนที่เขาต้อยต่ำกว่าลูกอีก มองคนที่เขาเล็กกว่าลูกอีก มองดูเขาเหล่านั้น แล้ว ก็นำมา เป็นแรงหนุนใจของเรา หนุนกำลังใจ แล้วก็คิดว่า ไม่เป็นไรหรอก คนที่เขาต้อยต่ำกว่าเรานั้น ก็ยังมี คนที่เขา เล็กกว่าเรา ก็ยังมี คนที่เขา ยังอยู่ข้างหลังเรา ก็มีเยอะแยะมากมาย เพื่อเป็นแรง ผลักดันจิตใจของเรา ให้เรานั้นมีแรงที่แข็งแกร่ง อย่างสมมติว่า ถ้าวันนี้ลูกรู้สึกว่า คนอย่างเราเนี่ย จะไปทำบุญเหมือนใครเขาได้ยังไง มีบาปมีกรรมเยอะ ไม่ต้องไปทำหรอก หรืออาจจะรู้สึก น้อยนิดต่ำใจในโชคชะตาวาสนา ก็เลยไม่ทำอะไรสักสิ่งสักอย่างเลย เหนื่อย ท้อ ล้า ให้ลูกลองเอาชีวิตของตนเอง ไปเทียบกับสัตว์ต่างๆ แม้สัตว์ เขาก็ยังมีชีวิตของเขา เขาก็ยังดำรงต่อไป ในชะตาชีวิตที่เป็นสัตว์นั้นๆ นกก็ยังต้องบินไปหากิน หมูหมากาไก่ เขาก็ยังทำหน้าที่ของแต่ละคน ฉะนั้น เขาเหล่านั้น ขนาดมาเกิดอยู่ในกายที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เขา ก็ยังช่วยเหลือตนเองได้ เขาก็ยังทำหน้าที่ของตนได้ แล้วเราและลูก เราเป็นคนแท้ๆ มีความคิด มีแรง มีกายเป็นมนุษย์ สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ หากว่าเราไม่มีเงิน ทำด้วยน้ำพักน้ำแรง หากว่าเรานั้น ไม่มีแรงเยอะ ทำด้วยจิต คือการภาวนา ทำให้จิตใจของตนสงบ เมื่อจิตใจของตนสงบแล้ว ย่อมจะเป็นแรงผลักดัน ให้แรงกายนั้นเกิดขึ้น อย่ามัวแต่น้อยนิดต่ำใจ ท้อใจ ในสิ่งต่างๆ ในโชคชะตาวาสนา สิ่งที่ตนเองนั้นคิดว่า ไม่มีบุญ ไม่รวยเหมือนผู้อื่น ไม่สวยเหมือนผู้อื่น ต่ำต้อย ไร้การศึกษา อย่ามัวแต่ไปนึกไปคิดเลยลูกเอ๋ย ถึงแม้ว่า คนที่เขาสูงกว่าเรา รู้มากกว่าเรา เก่งมากกว่าเรา เขามีเยอะแยะ แต่คนที่เขายังไม่เท่าเรา ก็มีเยอะแยะเหมือนกัน เป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ก็มี คนที่เป็นคนเหมือนกัน แต่เขาแย่กว่าเราอีกก็ยังมี มีเยอะแยะมากมายเลย แล้วจงดึงกำลังของตน ฟื้นสภาวธรรม ในจิตใจของตน ให้ดีขึ้น และจงสร้างสมบุญบารมี สร้างสมคุณงามความดี ด้วยสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เราได้เรียน ได้รู้ ได้เห็น ได้ทำ เพื่อนำจิตของตนนั้น ไปสู่ในที่ที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อภูมิจิตของเรานั้นเลื่อนขึ้น เราก็จะรู้สึกว่ามีพลังมากขึ้น ภูมิจิตของคนเราทุกคน หรือแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน ภูมิจิตที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ในวัฏสงสารนี้ หากจะเลื่อนขึ้น หรือเลื่อนลง ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคน ฉะนั้นจงทำสิ่งที่ดี เพื่อให้เลื่อนภูมิจิตของตนให้ดีขึ้นมา เมื่อภูมิจิตดีขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นองค์ประกอบ ที่หนุนนำให้ดีขึ้น เช่นนั้นแหละลูก และหากสมมติว่า ถ้าลูกนั้นกำลังรู้สึกว่าตนนั้นเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนฉลาดเหลือเกิน รวยเหลือเกิน ใหญ่เหลือเกิน ใหญ่จนไม่กลัวใคร ใหญ่จนไม่น้อมรับฟังใคร ใหญ่จนไม่สามารถที่จะเอาตนนั้น ดัดให้ลงมาสักน้อยหนึ่ง มาก้มหัวให้กับใคร ยิงในสิ่งที่เป็น หลงในสิ่งที่เป็น ยึดถือในอัตตาตัวตนที่มีอยู่ จนทำให้ตนนั้น แบกสิ่งนั้นเอาไว้ แบกภาระสิ่งที่เราคิดว่าฉันใหญ่เหลือเกิน รวยเหลือเกิน ฉลาดเหลือเกิน แบกยศถาบรรดาศักดิ์สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นเอาไว้ จนทำให้ตนนั้น ไม่สามารถ ที่จะเข้าถึงความดีได้ จนทำให้ตนนั้น มีแต่ความลุ่มหลง สร้างแต่การเบียดเบียนผู้อื่น ทำสิ่งใดก็ไม่เกรงกลัวต่อใคร เพราะฉันใหญ่ที่สุดแล้ว ทำสิ่งใดก็ไม่เกรงกลัว ต่อใครสักคนหนึ่ง เพราะฉันฉลาดที่สุดแล้ว รวยที่สุดแล้ว หากกำลังรู้สึกเช่นนั้น ให้มองดู มองดูว่ามีคนที่เขา ใหญ่กว่าเราอีก ในโลกนี้ ยังมีคนที่รวยกว่าตน ฉลาดกว่าตนเยอะแยะมากมาย ยังมี กฎของกรรม ที่คลุมเอาไว้อยู่ ที่ใหญ่กว่าตน เยอะแยะมากมาย ยังมีสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่ยิ่งใหญ่กว่าตนไปหลายเท่า ถ้าหากเอามาเทียบกับตนแล้ว ตนก็คงจะเหมือนมดตัวหนึ่ง แค่นั้นเอง เพื่อลดทิฐิ อัตตาตัวตน ลดสิ่งที่เบ่งออกมา ลดสิ่งที่ยึดติดเอาไว้ ทำให้ตนไม่เข้าถึงซึ่งความดี เพื่อ จะได้สลายอัตตาตัวตน จะได้ไม่หลงอยู่ในสิ่งที่มีที่เป็น จะได้ไม่สร้างบาปสร้างกรรมเพิ่มขึ้น จะได้เป็นคนดี เป็นเทวดาก็เป็นเทวดาดี เป็นคนก็เป็นคนดี เป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ดี ลูกทั้งหลายเอ๋ย เหตุที่เรา ต่ำกว่า รู้สึกว่าต่ำกว่าใครๆ ให้มองคนที่ต่ำกว่านั้น เพื่อให้เรา จะได้เดินต่อไปได้ เดินต่อไปไหว หากว่าเรารู้สึกว่าสูงมาก สูงจนไม่มีใคร ที่จะสูงเกินกว่าแล้ว ให้มองคนที่สูงกว่า เพื่อเราจะได้ ลดตนเองลง เพื่อเดินต่อไป ต่ำไปก็ไม่ดี สูงไปก็ไม่ดี ให้อยู่กลางๆ ระหว่างความพอดี แล้วก็ทำไปตามกำลังของแต่ละคน ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่มี ไม่ว่าสิ่งที่มีนั้นจะเป็นสิ่งที่ ต่ำหรือสิ่งที่สูง สิ่งที่เล็กหรือสิ่งที่ใหญ่ ให้ลูกทั้งหลาย ปรับตนเอง วันนี้ ถ้าใครรู้สึกเล็ก ให้ปรับให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ใครรู้สึกใหญ่ ปรับให้มันเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง เพื่อเดินทางสายกลาง ลูกนั้นจะได้ไม่พบกับความทุกข์ จะได้ไม่พบกับความวุ่นวายทั้งหลาย ในชีวิตของลูก เมื่อลูกเดินทางสายกลางแล้วนั้น จะได้นำทางลูก ไปสู่ ความพ้นทุกข์ สักที ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในโลกนี้ มีอะไรเยอะแยะมากมาย ที่เรายังไม่เห็น ที่เรายังไม่รู้ ยังไม่เข้าใจฉะนั้น จงอย่าตัดสินว่า ฉันดีหรือเลว ฉันขาวหรือดำ ฉันสูงหรือต่ำอย่าไปตัดสินตนเองเลยลูก เราไม่ใช่ผู้ตัดสินหรอก เราไม่มีอำนาจ บารมีมากพอแต่จง ตัดสินให้ตนเองนั้น สร้างแต่ความดีเถิด อย่าได้สร้างความชั่ว แค่นั้นก็พอ สาธุ